หก เจ็ด
แสดงเก่งเนาะปลาปลาไหล
แปด
ทำไมทำไมต้องปล่อยปลาไหลครับ
ปล่อยปลาไหลเงินทองไหลลื่นเข้ากระเป๋าเรา
ชีวิตจะได้ราบรื่นชีวิตจะได้ราบืรื่น
อ ม
ชีวิตได้ราบรื่น
อันนั้นนำแม่อันปลาหมอเหรอ
ปลาดุกค่ะมี
หมอหมดแล้ว
โอ้ปลาดุกปลาดุกอีก
ปลาหนอ
เหลือแต่มา
แปด
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน
เหลือแต่หมาไว้แล้วไปเหลือแต่พยาบาล
เราไปกินข้าวกันเสร็จแล้ว
ปล่อยปลาหมอนะครับ
นะครับ
เขาบอกว่าจะไม่
แต่ว่าจะไม่เจ็บ
ก่อนกลับก็
ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้
ปล่อยปลาปล่อยนก
เอาเอานี่ใช่ไหม
ปล่อยเต่า
เปล่า
เอาเอาเอาตัวละห้าบาทใช่ไหม
ตัว
อันนั้นคือปลาหมอ
เป็นปลาไหลเลี้ยงเหรอครับนี่
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุก
ปลาไหลเลี้ยงอะไร
ตัวนี้ก็ปลาดุกแต่มันใหญ่หน่อยสิบบาทนะคะ
เอา
ตัวเท่าไหร่ปลาไหลครับ
เหมาไปเลยอะป้าเท่าไหร่เนี่ยหมดเนี่ย
ปลาไหลห้าสิบ
ฮะตัวละห้าสิบ
จ้าปลาไหลตัวละห้าสิบจ้าต้องนับนะคะ
ป้า เหมาไปเลยหมดนี้เท่าไหร่
ห้าปลา
สาวเอิร์ธปล่อยอะไรนะ
ปล่อยปลาไหลกับปลาดุก
ปล่อยตัวปล่อยใจ
ก็ปลาอีกอย่างปลา
แมวแมว
ปล่อยตัวปล่อยใจจ้า
ฮะปล่อยไหม
อ่า
ปล่อย
ห้าสิบอ่าเขาอยากไปด้วยแถมไปเลย
เอา
ของกูทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ปลาอะไรปลาดุก
เอานี่เอานี่
จ้า
โอ้ยปล่อยไปก็เป็นอาหาร
คนละคนละ
หมดแล้วนี่ปลานี่นะตัวเล็กนี่
คนละ ปล่อยให้ด้วยไม่มีมือเด้อเป็นเท่าไหร่ครับคุณป้า
โอ้ มันเล็กเกิน
ปลาไหลแปดตัว
อุ้ยจ่ายให้เลยดีจัง
เป็นอาหารปลาใหญ่เลยเหรอ
สี่ร้อย นี่
เอามาสองร้อยพอ
สี่
นี่ไม่ปล่อยปะ
เก้าสิบ
ปล่อยไป
เออ เก้าตัวสี่ห้าบาทค่ะ
ไม่มีตังค์ทำยังไง
ไม่มีตังค์
ไม่มีใจ
เท่าไหร่นะคะ
อู้สายเปย์นะ
โอนได้ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะเนี่ยทั้งหมดเลยอ่ะ
สายเปย์
สี่ร้อย
พี่จิ๋วสายเปย์ครับ
เลยล่ะเอิญมาแม่
สี่สิบห้าบาทจ้า
ฮะ
เอิญมาแม่
อันนี้สี่แล้ว
จ้า
คุณนินเอิญให้แน่น่ะเอามาโอนไว้สิ
มาโอนเงินค่ะไม่ต้องทอน
ไม่ทอน
ค่ะไม่ต้องทอน
ครับ
ขอบคุณนะคะขอให้เจริญเจริญจ้า
ขอบคุณครับ
ไอตัวมา
ครับ
เออ
เออ
เกี่ยวเลยเนี่ย
โอเค
เอาคนปล่อยก็ต้องถือตัว อืม
นอกจากชี
ให้ถือให้หมดเลย
ไม่ไม่ไม่หนู
กลัวปลาไหลเหรอ
ไม่ไม่ใช่ให้เขาถือให้หมดแหละ
มอง ปลาไหลน่ะหนูไม่ไม่ได้กลัวแต่ว่าน้องชอบขึ้นมาแบบเนี้ย
ฮะ เอา
คือว่าคือจังอยู่ทั้งหัวไอโจไหม
ปล่อยกันไหมคะสาวๆ
ไป
อาปลาอะไรโอนได้นะ
เอาอะไร
ตัว
คะ รับโอนค่ะ
ก็แล้วแต่ตัว
ต้องปล่อยกี่ตัวคะ
แล้วแต่เรา
แล้วแต่
ปล่อยได้แต่ปล่อยเป็นคู่ดี
ปล่อยคู่หนึ่ง
ใช่ <laughs> ไอ้หนูพูดถูก
สองตัว
แล้วแต่เรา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 มีแรงจะทำได้เท่าไหร่เราก็ทำของเราเราทำแล้วเราไม่เดือดร้อน
อู้ เสียงรถอะไร
สี่ตัว
รอด้วย
เราทำแล้วเราไม่เดือดร้อน
รอด้วยปล่อยพร้อมกัน รอด้วย
เนี่ยชอบแกล้งเขาคอยให้ดีดิ
เฮ้ยตัวเองไปถือดิ
ซื้อค่ะแม่
ไปไปไป
ลมแรงมาก คนจะปล่อยแต่ไม่ไม่ถือไปครับตายเลย อู้ฝนจะตกแล้ว
ตัวสองร้อยนะคะ กี่ตัวดีจ๊ะ สิบตัวเนาะ ของหนูสิบสองร้อย
อันนี้วัดอะไรนะครับวัดอะไรนะ สีอะไรนะ ฮะ
สีวลีน้อยค่ะ
สีวลีน้อย
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองตัว
อืมไป
เท่าไหร่คะนี้
สองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบอันนี้
สองร้อย
เป็นสี่ร้อยห้าสิบ
จ้ะ อืมนี่ของหนูว่าจ่ายตังค์แล้วไง
สองร้อยสิบหมดเลยนะคะ
ฮะ
มาถือมา
มันมันจะกระโดดไหม
ไม่หรอก
ไม่โดดหรอกลูก
อันนี้อันนี้ อันนี้ขายทั้งครุใช่ไหมครับ
ของคืนค่ะ
<laughs>
ค่ะ นะคะ
เออทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้ย มันไม่ใช่งูซะหน่อย
มันลายลายอ่ะ มันโผล่หัวออกมาเหมือนงูเลย
อู้ตัวนี้สวยมากเลยนี่ ดูอะมิซู
แม็กสวย
รุ่นเนี้ยสวย อู้ ขับสนุกด้วยนะบ้านไหม โอ้โห โอ้หล่อมากครับ นี่คลองอะไรจระเข้อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยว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  <laughs> อ๋อ เออ โอ้ โอ้ยโอ้
แล้วว่ามันเสียออกจากทาง
เดี๋ยวก็ตกสาหรอก โอ้ย ดูอันนี้กลัวสุดๆครับ สาวเอิร์ธ
เข้าใจข่อยแล้วบ้าไปที่นี่
เดี๋ยว ให้ถามหน่อยจะได้
ข่อยบ่ได้บ้าบูลลี่ปลาไหล
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
เห็นไหมหนูบอกแล้วมันชอบมันชอบทำแบบนี้เห็นบอมันหลุดออกมาเลยไปทีนี้มันหลุดเลย
เป็นไร
อ๋อ
นั่น เห็นบอ
เห็นแล้ว เห็นแล้วเออ
ไม่ ไม่ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอา
เอาใส่ถังแล้วบอก
ต้องไปปล่อยคู่กันดี
น้องแม่เนาะเห็นไหมเวลามันออกมามันจะยากเดียว
อืม ปล่อยคู่กัน เออ
มามาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยมันกัดไม่เป็น
ไม่เหยียบอันนี้ เดี๋ยวไปนะ เอาเอาออกเอานี่จากตรงนี้เนี่ยคอยคนเนี่ย
อืม
อุ้ยปล่อยไปรวดอันเทเทไปรวดไป
วัด ศรีวรีน้อย
คือ
ยัง
อันนี้คือไอ
วัดศรีวารีน้อยเฮ้
รายการจริงนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้
เอาปล่อยปล่อยคู่กัน จะได้ เอ่อ
ยายแอมน่ะ อันเจ้าไป
มาเร็ว
เจ้าเอาไปปล่อยติล่ะ
คู่รักคู่สม
กาบรงอุ้ยเอาเป็นเรื่องเป็นร่างก่อน
เออเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
อหย่าง
เอายัง
ไปปล่อยผุนกับปล่อยที่ล่ะเออไปไปนี่ปล่อย
เออ
เออโอเค
เออปล่อย
ปล่อยเลย ปล่อยปล่อยพี่จิ๋วไป
ปล่อย ปล่อยพี่จิ๋วไปจริงให้เขาไปเจออะไรที่ดีๆเถอะ
เออ ให้เขาเจออะไรดีๆ
นะ
ต้องบอกครับจ่า
อย่าเป็นม่านผจญชีวิตข้าเจ้าถอเอาปล่อยเร็วไป
ป๊าด
เออ
ดูเด้อ
ผมเคยแล้ว
สาธุสาธุ
ปล่อยปลาอะไรเงี้ย ปล่อยด้วยกันครับ สุดท้ายไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เอ้าป๊าดงั้นกลับก่อนเด้อ เชิญครับเชิญครับ
ทีนี้ก็ปล่อยเอิร์ธลงน้ำพี่จิว
เออ
บ่ต้องปล่อยข่อยยากแล้ว
เออจะได้
เออไม่ได้ใช้มือได้ไม่ได้ใช้มือปล่อย
ข่อยลงไว้
ตบขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าเห็นบอกแล้วบอกกล้าจังหวัดทางที่นี่
เอิร์ธ เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
เอานี่นะปล่อยวะ
เดี๋ยวยืนหัน
โอ้ย เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเอาไอ้ไอ้หูจะบาทวะน้องหนายืนหันเด้อ
อันนี้ของจริงเลยครับ อันนี้ของจริงนะครับ
อันหลานหลานขนาดไปไอ้
เออ
ถีบข่อยดีๆซะล่ะ
ไปสิไก่เฮีย
เอาเห็นไหมล่อเตงมันบอกกล้าจับเลยเห็นไหมค่อยบอกแล้วว่ามันเป็นตายากโอ้มันน่าจะที่ถือซอย
บรรยากาศ ดูครับ มีศาลานั่งเล่น
ถ้าคอยแล้วก็ซอยถือ
ข้าง ข้างคลอง
เอาก็คือคนถือมาก็ได้ก็ถือว่าไป
บรรยากาศดีมากครับ
ครูไปนางกรเสื้อคอย
ไปปล่อยไหมพี่วุฒิไปปล่อยกับคุณนินหน่อย
ปล่อยเลย
มาพี่โอ๊ตเร็ว
พี่วุฒิพี่วุฒิกินปลาไหลอยู่
พี่วุฒิมาหนูจะถือกล้อง่ให้
ไม ไม่ปล่อย
แกกิน
มาเร็ว
ไป
ปลาไหล
เร็วเร็วเร็ว
คอยจะถือกล้องให้อ่ะ
ผมแค่กินผมยังปล่อยเลย
ถ้ามันถ้ามันร่วงตุ้มเนี่ยคู่นี้นี่โดดน้ำเลยอ่ะพี่โอ๊ต
เออ เรื่องจริง เรื่องจริง
เห็นไหมนั่นมันชอบทำหัวขึ้นมาเหมือนหัวงูเหมือนหัวพี่โจ้เลย
บางหันนะคือมันหลีอยู่หลังไอ้าย
เฮ้ยไปทางจังสี่แล้วไปถือทาง
ประธานแนวนี่
พระเจ้าใส่สมาธิ
อย่าแย่ง
ส
อยู่เห็นบ่
ซีนเขาอย่าแย่งซีนเขา
าธุสาธุ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อเห็นบ่ขนาดคู่เพิ่นยังย่านเลย
สาธุเด้ อ
ย่านอย่าง
ก็ย่านแหม่แม่นเป็นตาย่านแหมพี่ดีอะ
มา จี เอ็ม
เป็นตาย่านของได้จ้ะเนี่ยโทรศัพท์ข้าเจ้าสิเฮียแม่ข่อยก็ได้
เจแอม มันมันเป็นงวดกับหลังไม่มันอ่ะหลังงวดกับหลังนี่ไม่เฮ่ได้มัน
ครับ
มันหันคู่อยู่ตรงหูได้มันเออไม่คู่เลย
ปล่อยตอน
เห็นบ่เอาครูแล้วมันออกมาจากครูได้
ฝนจะมาแล้วนะ
นี้แหละครับ
ยังไง
สาวเอิร์ธครับพี่สว่าง
เห็นไหมอยู่ซื่อๆก็ออกมาจากครูได้เห็นไหมค่อยบอกแล้วว่ามันเป็นตายาน
อ่าไปแล้วหนึ่งครับ ไปแล้วหนึ่งกลัวจริง
โอ้
<laughs> ดีดี
เอิร์ธ
ไหนไหนกินหน่อย
เอิร์ธเอิร์ธ
ทำแบบท่ากินหน่อยกินปลาไหล
ไม่เอา
นี่มองลองมืออยู่นะ
ทำไมน้องไม่ไปเนี่ย เอาแบบไป
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาเอา
เอาเสียท็อปมาปล่อยวะเออ
เออ
ไป
กินปลาไหลอยู่
พี่ท็อปไป
ผมก็กินผมยังปล่อยเลยเอามานี่เอามานี่เอานี่
ฮะ ไป
เอามา
ไปของเขามีคาถาของเขา เขามีคาถาของเขาจะไปปล่อยไม่ได้ดิ
โอ้มีรถพ่วงวิ่งด้วยตรงนี้ ดูข้ามสะพาน
ผมไม่ได้รักคาถาครูใครกับเขาดิ เรียนก็จะมีคาถาในการ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
เอวะเอวะเมวะโต
<laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย
เอตัง
<laughs> เอวะเมวะอิตังทินโน
ใช่ไหมครับทุกคน
เฮ้ย
บอกแต่เนี่ย
เฮ้ยสวดได้วะ
อ่า
อืม
แต่ที่นี่ว่าให้อ้ายให้อา พี่เอียนบอกว่าแล้ว
ผมมีคาถาของผมอาจารย์
ก็จะกระโดดดีเพราะ
ไหนพูดคาถาดังๆหน่อยสิ ผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลง
โอ้
<laughs> จริงไหม
พี่
ฮะ
ตัวรักตัวหลงวะ
ใช่ไหม
ผมอยากท่องคาถานั้นบ้างจัง
นี่ อืม
ทำไงดี
เออ
เอิร์ธลงคุเร็วเดี๋ยวอาจะปล่อยลงลาคำแพงลงคุ
เออ อะไรก็บอกก็ทำดี บอกปุ๊บก็ทำปั๊บเลยเนาะ
สมมติ สมมติว่าเอิร์ธอยู่ในคุ
นี่ครูแล้ว
แมน
เราพอได้ปล่อยธรรมดาแล้วเราจะเตะครู
วิธีการ วิวิ วิวิธีการปล่อยหลาน สู่ธรรมชาติครับ
อืม
สมมติว่าเอิร์ธอยู่ในคู่นะ
เออสมมติว่าเอิญได้ครู
เราต้องจับหัวออกมาก่อนครับ มันดิ้นเห็นตีก่อนปั๊บ
เออจับเออจับ
ตรงไว้ครับ
เอา
ปั๊บเลยครับ
<laughs> ทำบาปเพื่อนเนาะ
ไม่ได้ผู้หักคอยไหมอะไม่ได้ผู้เอ็นดูคอยอ่ะ
เอาถังไปเต็มปาก
เอาครูไปคืนพระเจ้า
ปลาไหลปลาไหลตัวหนึ่ง
หุยเนี่ยเนี่ยนี่คือเกือบไข่ดาแล้วเนี่ย
พี่วุฒิ
เกือบไข่ดาแล้วเด้อ
พี่วุฒิระวังระวังมันอะไรนะพี่วุฒิ
นี่ จริงเหรอ
เกือบมันคอยครบแล้ว
เออ
โอ
ไหมอะ
้
เราใส่สมาธิปล่อยป่าอยู่ทุกเจ้าถึงนี่ เราจำรวมเลยนี่มันวัดได้ดิ
งั้นไปหาเพื่อนใหม่หน่อย
แมน
นู่น
อะไรไม่
ไหน
กลับแล้ว
ครบกันแล้วจ้ะ เลิกครบแล้วจ้ะ
อืม
ถ้าเคยกินได้
นั่น
อุ้ยทำไมท่องคาถานานแท้วะ
เขามีอาจารย์ดีตัว
ฮะ โอ้
ไปไปไปเลยเนี่ย
ดูครับ
แต่อย่าให้โทรศัพท์ลื่นลงไปเด้อ
โอ้ โอ้เขามีบริการรถลากมาเร็วนี่
นี่
โอ้
ไปไปไป
พวงมาลัยเดียวใช่ไหมพี่
อู้ กว่าจะเสร็จ
ไม่รู้จักธรรมะ
หรือพวงมาลัยคู่
ไม่รู้จักคาถา กัน
อืมคาถาพารวยใช่ไหมเนี่ย
หลวงพ่อรวยไหม
คาถาขายรถ
ฮะ
หลวงพ่อรวย
อ๋อ
คาถาขายรถ
ไปไปดูทางนู้นหน่อย
ไม่เขาก็ไปสักจากตกเลย
แต่นานจะได้เข้าวัดนะครับเข้าวัดทีไรร้อนทุกที
เที่ยวล่าสุดเขาไปสักไหนอ่ะ เป็นรูปคล้ายๆแบบเดียว
โอ้นี่เกวียน เกวียนโบราณแล้วนี่
มันให้ขึ้นนั่งเหรอเออ
อืม
มันให้นั่งอยืน
ไปขึ้นขึ้นไปนั่งจูงควายหน่อยด้วย
อืม ไม่เอาเขาให้นั่ง
นั่งได้
น้องมันมีไก่อยู่เห็นไหมเนี่ย
เหมือนเหล็กเลยวะไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่านะคะ
หืม
อันนี้เขาเรียกว่าเอิร์ธควรไอ้ยังไงยังไง
คาราบาว
ยังไงวัวคึกเทียมเกียนเราก็ต้องเรียกเอิร์ธเทียมเกียน
แรงมาก
เทียม นี่ก็วัววัวเทียม
ดูต้องไล่ไปตาม step
มันมันมันเอิ้นยังไง
ว่าไหนเจ้าคอย
วัวเทียมเกียนบอกเกียนบอก
วาย
ควายเทียมเกียน
อุ้ยคำว่าควายพูดชัดชัดเนี่ยเขาพูดถึงอันนี้ใช่ไหม ไม่ได้ด่าเราเลยนะ
เฮ้ย เอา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 เฮ้ยไปไปครับครับเกียนมาแล้วเอาเอิร์ธเข้าแทนเข้าแทน
โอ้รถพ่วงวิ่งเยอะครับ
ทำไมหลุดมาล่ะ
น้องเร็ว เข้าแทนน้องเร็ว
บอยคนหนูไม่ครบแล้วมันไม่ครบแล้วเพราะว่าเขาชวนหนูกินแต่หญ้า
โอ้มีเรือด้วยมีเรือ
ขึ้นมาทางนี้แม่
อืม
เกือบเป็นครบจะได้ลงนะ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไร
พี่นี่
เขาหิวแล้วมั้งเขาเดินตามเนี่ย
โดนชนโดนชนมา
ฮะ
เอาเหรอ
อะไร
What happened เขาได้
ถ้าเอวหวานอย่างนี้ก็ต้องโดนรถชน
อ๋อหมา
กลิ่นหมาของเขาหรือเปล่า
เจ้าได้โดนชนมาบอ
ตัวตอนถามมัน
มันมาหาของกินเด้อ
ตอบอีฉันเรียนเด้อคันมันตอบอีฉันเรียนเด้อไปหาถามมันเด้อ <laughs> จะไปหาถามมันเด้อเจ้าโดนชนมาหรือเปล่าพยักนางคือ
ไป ไปไป
อืม
คอยเรียน
ไปไป
ไปปะ
ไปไปไป
กลับ
มาละวัดพระเจ้ากับแปลนคือกันเนาะ
เราจะได้ไปเมกะบางนา
พี่เก่งครับ
ไม่เราจะไปนู่นดิ
อะ
ไอ
ไปเก่ง
อะไรนะ
ไปไหน
ไปดูมอเตอร์โชว์
เออมอเตอร์โชว์อยู่ไหน
ไอ
อยู่ไอแพ็ค
อิมแพค
อิมแพค
อ๋ออิมแพคอิม
นู่น
ฮะ
แพคเมืองทอง
อิมแพค
ไกลไหม
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกล
ไกลไกล
ฮะ
ไกล
ไกลไหม
อิมแพคเมืองทองอะ
ที่เราไปงานนั้นนั่นแหละ
หึ
ที่ได้ไปไหม
ไม่ได้ไป
งานอะไรนะโชว์บัสแอนทัก
หรือว่าน้อยนะ
ที่กินมา
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
อ๋อไอรอบนั้นผมไม่ได้มาตลาดน้ำ ชุมชน ใครเคยมาวัดนี้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
มันเดินตามคนเดียวเลย
เขาอยากเป็นลูก
โอ้
มันได้กินหมาน้อยเลย
อืมเขามีร้าน แต่ว่า ไม่มีคนขาย โอ้มีอยู่เด้ รถซิ่งรถซิ่ง ชอบอ่ะ
อีโว
หึ
สวยอีโว
ตัวนี้มันใช่ อีโว เหรอ
อีโวพี่เก่งบอกอีโว
ไม่ใช่หรอก ตัวนี้มันอะไรนะ อี เอ็กซ์
ผมมีแต่แม็กมัน
มิซูอะไร อีเอ็กซ์อะไรสักอย่าง
แม็กมันใส่สีเขียวผมอยู่อ่ะ
แต่มันสวยดีคันเนี้ยมันลงตัวเด็ดเลย
อ๋อ Evo Evolution เออ ใช่เหรอ โอ้ฝนจะมาแล้วนั่น
อยากร่วงเหมือนมะม่วงเหรอ
<laughs> อยากร่วงเหมือนมะม่วง
อยากอยากม่วงเหมือนมะล่วงบ่
ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะพี่น้องก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะ
นี่นี่แล้วต้องซื้ออันนี้ ผมจะได้ตรง
มะม่วง อยากร่วงเหมือนมะม่วง
เอาแบบปุ๋ย
มันก็จะมีแต่แบบนี้
โอ้ขายดีเนาะยายเนาะ
จ้า
อืม
พี่โจชอบกินเขียวเสวยนะ
ยายอยู่ไหนนี่
อยู่ตรงเนี้ยบ้านอยู่
เอา
ยายลองพูดสิ
ตรงเนี้ย
อ๋อบ้านอยู่ใกล้ๆนี่นะ
เอาอันนี้โลนึงครับ
ค่ะ
ให้
อืม
เอาแบบที่ว่า
ยายลองพูดไม่รู้ว่าแรงไหม
ครับ
ไม่ต้องสุกนะครับป้า
มาแซงดูหน่อย
ได้ค่ะ
เหมือนใน TikTok
แบบ แบบแบบ
อืม
ยาย พูดหน่อย อยากเรื่องเมียนมะม่วงไหม
โอ้พี่โจชอบกินเดี๋ยววันหลังผมมาฝาก
ทรงผมก็ไม่ธรรมดานะยายนะดูอะ <laughs>
ไม่เป็นยังไงอะคะไม่ธรรมดาล่ะ
อันนี้เคี้ยวเสวยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ชยามิชัยไงครับป้า
หนึ่งโลค่ะ
โลเท่าไหร่
อย่างนี้สี่สิบอย่างนั้นสามห้าอย่างนี้สี่ห้าสี่โลร้อยค่ะ
อืม
ป้าแล้ว น้ำปลาหวานนี่จะกินกับอะไรกินแบบนี้เหรอ
กินมะม่วงเปรี้ยวสิคะ
อืม
มะม่วงมันมันมันอยู่แล้ว
เอาอันนี้โลหนึ่ง
มะม่วงต้องมะม่วงเปรี้ยวถึงจะแซ่บ
ไปโอเคครับ
เดี๋ยวมันก็กินไม่ได้
เดินทางกลับบางนาแท็กเตอร์
ก็ขาดตั้งแต่
เนี่ยไปวิ่งหนีเขาตีไก่มาหรือไงเนี่ยตำรวจไล่หรือไง
สะดุดล้ม
ไม่รู้ทำไมชอบใส่กางเกงขาด
อ๋อของผมก็ขาด
เกงขาดหน้าเตะ
อันนี้ก็ลืมตัวของตัวเองก็ขาดอยู่
ตัวหนึ่งของหนูขาดขึ้นมาดิ
นี่
โอ้
อู้
ย
โอ้ย
อย่างนั้นเขาเรียกขาเหรอ
ชี้เป้าเลยเหรอ
ขาดจริง ไม่ได้ใส่อีกสักทีแล้วตัวนั้น
โดนมีดกรีดเปล่าขาดขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ตอนแรกมันขาดอยู่ตรงนี้
อ๋อแล้วก็
แล้วมันใส่
แล้วเสียทรงแล้วก็
ไหนมันขาดถึงตรงไหนอ่ะ
ทำให้ขาดขึ้นไปอีก
ตอนแรกมันขาด
อ๋อ โอ้
อ่า ต้องไปขึ้นรถกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว
ประตูจับเด็ก
เราจะกลับกันแล้วนะครับ
ไป โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ปล่อยตอนนั้นกับเจ๊